และป่านนี้ ทหารของเราทั้งสองคนยังไม่ขึ้นเฝ้าเลยไม่รู้ว่าไปทำอะไรกันอยู่
ถวายบังคมด้วยพระยะค่ะ
ถวายพระโคมพุทธค่ะ
นี่ไงเสด็จแม่
ราชบุตรและพระแม่มิ่งเมือง
พอพูดถึงก็มาพอดีเลย
แหม ตั้งแต่
ลูกเขยลูกเขยผมลูกเขยลูกเขย
ลูกเขย ตั้งแต่แต่งงานข้าวใหม่ปลามันนี่รู้สึกไม่เคยเห็นหน้าเลยนะ
หมู่นี้ต้อง เก็บเนื้อเก็บตัวหน่อยไหมค่ะกำลังเข้าใหม่ปลามันลูกเขย
อ๋อ จ้าฉันรู้แล้วไม่ต้องบอก
เอาเถิด ตั้งแต่ที่เสด็จพ่อของเรา ทรงสิ้นสวรรคตไป บ้านเมืองเราป่านชะนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ เราเองกับพระมารดาก็ร้อนใจซะยิ่งนักทำไมข้าวยากหมากแพงมันเกิดเหตุการณ์วิกฤตอะไรกันขึ้นใครพอที่จะรู้ได้บ้าง
ขอเดชะฝ่าพระบาท เรื่องนี้อย่าได้ทรงวิตกไปเลยพะยะค่ะ มันเป็นธรรมดาของทุกบ้านเมือง แต่ สิ่งที่เราน่าจะภูมิใจ ศึกสงครามของเรา ก็ไม่ได้มีมาก้ำกายแล้วพะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ยังดีหน่อย
ราชบุตร
อะไรกันเนี่ย
ต้องหวั่นพระตกพระทัยพระค่ะตอนนี้น้ำกำลังรอระบายอยู่พระค่ะเดี๋ยวระบายน้ำหมดก็คงจะ
มาแห่งเมืองชัยนารายณ์ เงียบเหงาอย่างกับป่าช้า
ข้าบาทหารอาจจะดีขึ้น
แขกบ้านเมืองมาไม่คิดจะออกมาต้อนรับกันหน่อยเหรอ
อะไร
หงุดหงิดจริง
เสียงอะไรเนี่ย
เดินทางมาเหนื่อยๆแทนที่จะมีใครออกมารับ
เดี๋ยวเพคะเสด็จแม่
ขอเดชะพระค่ะ
แต่ดันไม่มีใครออกมา สงสัยเมืองนี้มันจะไม่มีคนอยู่กัน
ก็หม่อมฉันคิดว่าจะเป็นพวกวัยรุ่นขี้เมาอะไรมาโวยวายหน้าท้องพระโรงก็หม่อมฉันจะไปดูเองพระเจ้าค่ะ
ลองออกไปดูซิ
พระเจ้าค่ะ
รอนานแท้
อ้าว
เอ้า ว่าไงล่ะผู้ใหญ่ลี
<laughs> ไม่ว่ายังไงหรอกไอหมาน้อยธรรมดา
ฮันเน่ มียอกเยอะ
คงจะเมาอะไรมาเนี่ย มาเอะอะโวยวายหน้าท้องพระโรงไปที่อื่นไป
นี่คงจะไม่รู้เลยสิ ว่าข้าคือใคร ข้าคือราชทูต แห่งเมืองอมรินทร์นคร
ฮะขี้ทูดขี้ทูดออกไปเดี๋ยวมันติดมือกูไปได้ทหารเอาขี้ทูดไป
เอ้ย ไม่ใช่ที่ทูต
ก็เป็นขี้ทูด
ราชทูตนำสุพระราชสารมาส่ง
ออกราชทูตลิ้นทอง
ไม่ถือสาอะไรหรอก
เดี๋ยวรอ
คนแก่ๆหูมันก็ตึงเป็นธรรมดา
ถ้าฉะนั้นแล้วก็รอข้างนอกปั๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปกราบทูลพระองค์ท่าน
ออกมาเร็วๆแล้วกันเกียรติยืนรอนานมันเมื่อยเดินมาไกล
เย่อหยิ่ง ได้โปรดพี่ค่ะ
ว่ายังไง
บัดนี้มีราชทูตลิ้นทองจากอมรินทร์นคร นำสุพระราชสารจะมากราบทูลกับท่านราชบุตร
ราชโอรสแม่
เสด็จแม่
ตายแล้ว ถ้าฉะนั้นแล้ว
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กระหม่อมจะเชิญเขามานั่งข้างในเพื่อเจรจาว่าเรื่องอะไรกันพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างไรไปเชิญเขาเข้ามาก่อนเถิด
พุทธเจ้าค่ะ
แม่ใจไม่ดีเลยลูก
ท่านราชทูต
แต่แม่ใจเย็นก่อนไหมคะ
เอาว่าไง
เชิญเข้าข้างในได้
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
ท่านนี่มียศ ประมาณใดกันเนี่ย
ขุนวังขุนวังขุนวังราชการชั้นผู้ใหญ่
ปะโถ ย ราชทูตมาทั้งที เอาทหารอย่างขุนวังมาต้อนรับ มันคงจะไม่สมเกียรติข้าขอเปลี่ยนคน ถ้าไม่เปลี่ยนข้าไม่เข้า
เอา ถ้าระดับขุนวังมาต้อนรับบอกว่าไม่สมเกียรติไม่เข้าถ้าไม่เข้าก็เชิญกลับไป
ไหม เห็นแก่หน่อยนะ ถ้าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกัน ไม่ปล่อยไว้แน่ อะไรกันเนี่ย เมืองชัยนารายณ์ มีก็เพียงทหารแก่ๆ แต่นี่ หน้าหนุ่มแต่เหมือนจะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วจะออกศึกออกสงครามไหวเหรอ คนนั้น แต่งตัวดูดีมีสง่าราศี คงจะเป็นเจ้าเมืองนายเมือง ส่วนผู้หญิงคนนั้น คงจะเป็นแม่มิ่งขวัญเมือง ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเกล้ากระหม่อมชั้นราชทูตแห่งอมรินทร์นคร ได้นำสู่พระราชสารมาส่งให้พุทธเจ้าค่ะ
ช้าก่อน
อะไรกันเนี่ย
ราชทูต เย่อหยิ่งเยี่ยงเจ้า ไม่สมเกียรติกับราชบุตรลาเมศ
ขอบใจ ข้าพเจ้าก็อยากจะรู้เช่นเดียวกัน ว่าในสุพระราชสารนี้ จะมีข้อความเป็นเช่นไร
ด้วยพระราชบุตรราเมศ ท่านขึ้นหลังนั่งเมืองผลัดเปลี่ยนแผ่นดินจากสมเด็จราชบิดาฟ้าสุธรรมเมื่อสิ้นบุญไป อาจจะไม่รู้ซึ่งขนบธรรมเนียมจารีต เมืองประเทศสลาดสมควรจะส่งเครื่องบรรณาการ ให้กับอมรินทร์นคร หากมาดแม้นไม่ยอมน้อมนำเครื่องราชบรรณาการทูลถวาย จะถือว่าก่อกบฏ สงครามจะเกิดระหว่างแผ่นดิน องค์อมรเทพ
ไม่จริง
ราเมศ เกิดอะไรขึ้นลูก ตาแม่ลูกแม่มีอะไรเกิดขึ้นไหมลูก
อะไรกันเนี่ย ทำไมคนในเมืองนี้ ช่างใจเสาะกันเหลือเกิน เพียงแค่เห็นลายสือไทยเท่านั้น น้ำตากันไหลกันเป็นระนาว และถ้าศึกสงครามมา คงไม่วิ่งหนีหาจงตูนกันไปหมดเลย
บังอาจ อยากจะฆ่ามึงนะ
ช้าก่อนคุณเลิง อย่าทำเช่นนั้นลูก
จะมิ่นกันไม่มากแล้ว
เฮ้ย คนเมืองนี้ เรา มีดเล่มเข็มอันไม่ได้พกติดตัวมา มาด้วยใจบริสุทธิ์ แต่ จะมาใช้นิสัยเยี่ยงสุนัขรอบกัดอย่างนี้กันแล้วก็ ถ้าคิดว่าดาบที่ชักมามันคมแล้วก็ อีก7 วัน ถ้าไม่ส่งเครื่องราชบรรณาการมาแล้วก็ เตรียมรับศึกจากอมรเทพ
ราเมศลูกแม่
พระมารดา
พ่อ
เราจะทำเช่นไรกันดี ตอนนี้พระองค์ท่าน ต้องการเมืองของเรา เราจะทำยังไงกันดี จะทำยังไงกันดี
คุณหวันเหมือนแก้ว
ขอเดชะทรงโปรด ในเมื่ออมรินทร์นครเหยียบย่ำแห่งชัยนารายณ์ ก็หม่อมฉันคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ มันต้องทำศึก ไปยินยอมกับมันไฉนยกกองทัพโจมตีกับอมรินทร์เลยพะยะค่ะ
ช้าก่อนเถิดท่านพ่อ ไอ้คำว่าสู้สู้ได้ทุกคน แต่ถ้ารู้ว่าสู้แล้วไม่ได้ ข้าเห็นว่าไม่สมควร แผ่นดินของเรา ด้วยศาสตราวุธ แล้วก็พ่ายพล น้อยกว่าแผ่นดินเขาเป็นหลายเท่า ที่สำคัญที่สุดพระองค์พะยะค่ะ ก็หม่อมฉันคิดว่า ทำสงครามเราทำได้ แต่ควรเป็นสงครามเย็นที่ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อพะยะค่ะ
หมายความว่าอย่างไงสงครามเย็น
ภาษิตกล่าวไว้ว่า จะผูกวัวผูกควาย ต้องใช้เชือกหนังขน แต่ถ้าจะผูกใจคน ต้องใช้สตรีเพศ สิ่งนี้จะเป็นทางออกให้กับแผ่นดินเราดีที่สุดพะยะค่ะ
คำว่าสตรีเพศ
ช้าก่อนท่านคุณเลิง ที่ท่านพูดมาเราเองเห็นด้วยแต่เราอยากจะรู้เหลือเกินใครกันล่ะที่จะเป็นหนูนำกระพวนไปผูกคอแมวครั้งนี้
ขอเดชะฝ่าพระบาททั้งสอง เรื่องนี้อย่าได้วิตกเลย กระหม่อมขอเวลาสักชั่วครู่พะยะค่ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีคำตอบให้กับพระองค์พะยะค่ะ
ใครกันล่ะ
คุณเรื่องมันทำอะไรของมัน
เสด็จแม่ จะทำการเยี่ยงนี้จะดีเหรอพระเจ้าค่ะ
มันจะไปเอาใครมา
เราก็ต้องดูไปก่อนลูกถ้าหากเราไม่ทำแบบนี้เราต้องเสียเมืองแน่นะลูกนะ ใจเย็นๆนะลูกหญิงลูก
พ่อ
คุณเลิง
แม่
นี่
พ่อ
หมายความว่ายังไง
ไล่จ้ะ
หมายความว่าอย่างไร
ท่านพ่อ ทุกอย่าง มันจะไม่มีทางออกแล้ว ถ้าเรามัวแต่เถียงกันอยู่อย่างนี้
แต่พระกาวลีเป็นหญิง
พ่อจ๋า พ่ออย่าได้กังวลอะไรเลยจ้ะ เป็นความต้องการของลูกเอง
เป็นความต้องการของเจ้านี่สิวะถึงจะเป็นสตรียังไม่ขี้ขาดตาขาวมันไอ้ชายบางคน
ท่านพ่อ
สายเลือดของผู้เป็นพ่อเต็มร่างโถ่เอ้ยไอ้ลูกเขยลูกคูด พระกาวลี
อย่าเพิ่งโมโหเลย ขึ้นเฝ้าแก้ไขสถานการณ์กันก่อนเถิดท่านพ่อ ขอเดชะฝ่าพระบาท บัดนี้ สตรี ที่จะกล้าเหยียบย่างเข้าสู่ถ้ำเสือ มาแล้วพะยะค่ะ คือพกาวรีเมียรัก ของกระหม่อมขุนเลิงพะยะค่ะ
เป็นเมียของเจ้าเหรอ
เริง
ถวายพระพรทั้งสามพระองค์ด้วยเพคะ
ใช่แล้วพะยะค่ะ
ลูกสาวก็กระหม่อมเองพระเจ้าค่ะ มันมีสายเลือดของทหารอย่างคุณวังเวียงแก้วไม่ขี้ขาตาขาวไม่หน้าตัวเมียหรือทหารบางคนหรอกพระเจ้าค่ะ
เอาเถิด
ท่านพ่อ
พระกาวลี
เพคะ
ข้าพเจ้าเองอยากจะถามใจเจ้าหน่อย การที่เจ้าจะไปครั้งนี้ เจ้ามีความเต็มใจที่จะไปหรือไม่
หม่อมฉัน เต็มใจเพคะ เพื่อเป็นการตอบแทนคุณของแผ่นดินแล้ว หม่อมฉันพกาวลีขอครั้นอาสาทำการศึกครั้งนี้เองเถิดเพคะ
นับว่าจิตใจของเจ้า ช่างประเสริฐซะยิ่งนัก เจ้าเป็นหญิงเพียงคนตัวเล็ก แต่เจ้าเองมีใจ ที่จะปกป้องบ้านเมือง โดยไม่คิดถึงชีวิตตัวเองเลยแม้แต่น้อย ผิดกับข้าพเจ้า ที่เป็นถึงองค์ราชบุตร เป็นชายแท้ๆ แต่ยามศึกยามสงคราม ข้าพเจ้ากลับไม่มีเรื่อง ที่จะต้องช่วยบ้านเมืองได้เลยแม้แต่น้อย
หากได้เป็นเช่นนั้นไม่เลยเพคะ ฝ่าบาท พระองค์นั้นเปรียบเสมือนร่มโพ ประชาราษฎร์ ก็จะต้อง บูชาพระองค์ท่าน พระองค์ท่านกล้าหาญที่สุดแล้ว หากจะต้องมีการสูญเสีย หม่อมฉันพกาวลีนั้น ชีวิตต้อยต่ำและด้อยค่า หม่อมฉันขอเป็นผู้ ที่นำกระพวนไปผูกคอแมวเองเพคะ
เอาเถอะ ในเมื่อเจ้าคิดดีแล้ว ที่จะทำเพื่อประเทศชาติและบ้านเมือง ข้าพเจ้าก็ไม่อาจขัด เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าก็คงไม่มีสิ่งใดที่จะมอบให้ นอกเสียจากคำอวยพร ข้าพเจ้า ขอให้เจ้าจงโชคดี ด้วยพรพระ ขอให้เจ้า จงรอดพ้นกลับมา ข้าพเจ้าราเมศ จะรอเจ้าอยู่ณเมืองนี้ รอเจ้าอยู่ณที่นี้ รีบกลับมานะพระกาวลี
พระกาวลี เราเองไม่เห็นใครอีกแล้ว ในเมื่อท่านเต็มใจ ที่จะช่วยเหลือบ้านเมือง เราขอให้ท่าน มีชัยชนะกลับมาเพราะเมืองของเราอยู่ในกำมือของท่านแล้วขอให้ท่านโชคดีและก็กลับมาบ้านเมืองของเราเร็วๆนะ
พกาวดีจ๊ะ หญิงไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำอวยพรหญิงขอให้พกาวดีโชคดีนะและเอาชัยชนะกลับมาบ้านเมืองแล้วนะจ๊ะ
เพคะ
พกาวลีลูกพ่อเอ้ย
พ่อจ๋า
พ่อไม่นึกเลย ว่าเจ้าจะมีน้ำใจเด็ดเดี่ยว ถึงจะเป็นอิสตรีเพศก็ตามทีเถิด แต่สายเลือดของผู้พ่อ มันเข้มข้นอยู่ในกายเจ้า ไม่เหมือนไอ้ชายบางคน ถ้าเป็นกูแล้วก็ เอาผ้าสิ้นมานุ่งซิดีกว่า จำไว้นะลูก ชัยนารายณ์ทุกชีวิต ฝากความหวังไว้กับเจ้า พ่อจะรอคอยการกลับมาและข่าวดีจากเจ้า ให้เจ้าโชคดีพระกาวลีลูกพ่อ
ทุกคนในแผ่นดินสรรเสริญเจ้า เจ้าจำเอาไว้นะ การที่เราจากกันวันนี้ เราต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ที่ต้องแบกเอาไว้ ทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน พี่หวังอย่างเดียวว่า ความรู้ความสามารถ ในความฉลาดของเจ้า เจ้าจะต้องเอาตัวรอดกลับสู่แผ่นดินของเรา สิ่งที่ผัวห่วงนัก นั่นก็คือ กลัวเจ้าสู่แผ่นดินนั้นแล้ว เจ้าจะลืมคนที่ชื่อว่าคุณคนนี้ซะ
โถพี่ขุนเลิง พกาวลี เหยียบย่ำเข้าสู่แผ่นดินอมรินทร์นคร ไปทำการศึกที่สำคัญ หัวใจของเมียอยู่ที่นี่ จะเลือนใจไปจากผัวได้อย่างไรเล่า พี่นั่นแหละ อยู่ที่นี่ ขอเพียงสวดมนต์ ไหว้พระขอพร ขอให้เมียปลอดภัยด้วยเถิด
กาวลี
การข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ เมียต้องไปพบเจอกับสิ่งใดบ้าง หนทางไกลแค่ไหน เสี่ยงอันตรายมากเพียงใด ก็หาได้ทราบไม่ เพียงรู้อยู่แค่อย่างเดียวว่า เมียไปทำเพื่อชาติและแผ่นดิน เพื่อให้ทุกคน รุ่นหลัง รุ่นลูกหลานของเรา ได้มีแผ่นดินที่ยืนอยู่
จำเอาไว้นะ เจ้าคือวีรสตรีของแผ่นดินชัยนารายณ์ พี่ขออวยพรให้เจ้า เมื่อไปถึงแผ่นดินนั้นแล้ว เจ้าจงมีแต่ชัยชนะ สืบขอคูประตูรบมาให้ได้ วันนั้นแล้วก็ พี่ขุนเลอผู้นี้ จะกำดาบกำทวน ไปนำตัวเจ้ากลับมา เมื่อสิ้นคำพูด ปทุสวาท หัวใจ จะขาดลอน แม่เมียเอ๋ย เคยร่วมหมอน ฟังคำพี่ก่อน จะว่า พี่กลัวเป็นว่าว หลงลม ปล่อยผัวให้ต้ม น้ำตา
อย่าร้องไห้ ทูลหัว เลย พอผัวใจพระ ชีวิตเมีย ยอมเสียสละ เพื่อเอาชนะ ปัญหา จะไปยา สงคราม เพื่อหยุดความ รุนแรง ถ้าจะต้องไป เปลี่ยนแปลง หัวใจ ต้องแกร่ง ต้องกล้า หนึ่งสตรี มีตำนาน ที่หยุดการ ต่อสู้ ยอมเป็นทาสศัตรู พลัดถิ่น ไปอยู่ สาว ถ้าหากต้องใช้ สตรี นั้นก็ ต้องมี หนทาง เมียขอยึดเป็น แบบอย่าง เยี่ยงองค์พระนาง ผ่านฟ้า แม่จอมหญิงมิ่งขวัญ องค์พระ สุพรรณ กัลยา
ในบ้านหลังนี้ มีสองพี่น้อง
มีแค่สองคนเนี่ย
พ่อแม่ ลอยลอง รับลวง แต่ท่านเป็นห่วง มอบวิชาให้ เปรียบเหมือนคุณใส ได้ศึกษา
พ่อ มียาดี ใช้ได้
นั่นน่ะสิ
ให้ลูกไว้ใช้ นำช่อง
ถูกต้อง
มันมีความหมาย ไม่ใช่ยามอง
เอามาทาอย่ามอง
ถ้า ใคร แล้วต้องเป็นบ้า
ยาวิเศษพ่อเรา
ถ้าใครเป็นบ้า แล้วมาที่นี่
น่าไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไปสี
ไปเสีย
ธัญญา
สัญญา ดัน
แน่
พี่
ทำไม
ไม่นึกเลยพ่อแม่เราเนี่ยหัวหมอ
แกจะพูดว่าพ่อแม่หัวหมอแกพูดไม่ถูก
ก็ หัวอาจจะไม่หัวหมอแล้วจะทำยาให้เราได้ไงอะพี่
อ้าวก็เพราะเป็นห่วงอนาคตเราฉันกับแกไม่มีความรู้พ่อแม่จนไม่ได้ส่งร่ำส่งเรียน
พ่อเมื่อก่อนไปเรียนอยู่ เขมรไปได้วิชาเขมรมา
โอ้นี่แกจำได้
จำได้พ่อเขาเล่าให้ฟัง
โอ้ยังจำ เล่าว่า
ก็พ่อคือได้วิชาจากทางเขมรมาที่เขามอบยมมอบยาอะไรไว้ให้พี่กับฉันน่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ก่อนที่พ่อแม่จะตายอ่ะ
ใช่ยาแก ถ้าไปทาใครแล้วคนนั้นจะต้องเป็นบ้า
ของฉันนะ
เออ
ถ้าไปทาคนปุ๊บบ้า
แต่ของฉันนี่ทาใครปุ๊บหายบ้า แต่ทุกวันเนี่ยฉันเป็นห่วงแกยิกเอ้ย
ห่วงอะไรอะพี่
พยายามหน่อยสิน้องพยายาม
พยายามอะไร
ยานะเก็บไว้ให้ดีๆพยายามอย่าให้มันกระเด็น
อะ กระเด็น
มันทุกวันเนี่ยฉันดูอาการแกเนี่ยพอแกไม่ปิดฝาให้แน่นยากระเด็นโดนตัวแก ฉันเนี่ยเอายาไปป้ายแกทุกวันเลยฉันกลัวว่ายามันจะหมด
แสดงว่ายาหกใส่ฉัน
ก็ใช่อะสิ
ฉันจะบ้า
เก็บดีๆเก็บดีๆใช่แล้วถ้ายาหมดเราจะไปทำอะไรกิน
แกก็เลยเอายามาป้ายให้หาย พี่
ฮะ
ฉันจะเตือนพี่สักคำเหมือนกัน
ทำไม
ยาที่ป้ายนะ แกเก็บไว้ป้ายตัวเองบ้างก็ได้
ไอ้บ้าไอ้ ก็เพราะฉันเนี่ยมันมีประวัติ
ก็รู้แล้ว
พ่อกับแม่ถึงได้ไปเรียนศึกษาวิชาแก้ยามาเนี่ย
และตอนเนี้ย พูดก็พูดเถอะ
ว่า
ไอ้บ้านเราก็ไม่มีอะไรจะกินแล้ว อดอยากยากจน
กูไม่เชื่อ
เอา
กูเห็นมึงกินทุกวันเลย เดี๋ยว300เดี๋ยว400เดี๋ยว500เท่าไหร่ก็ไม่พอ
พี่
ฮะ
ถ้าพี่พูดอีกทีผมเตะไงท้องพี่
เฮ้ยนี่ไงความบ้ามึงขึ้นสยาแสดงว่ายากระเด็นเนี่ย
พี่ป้ายพี่ป้ายพี่ป้าย
ไปเดี๋ยวเอายาก่อน
ป้ายป้ายป้าย
หายไหม
ให้ป้ายยา
อ้าวก็ยามาอยู่ในกระเป๋า ทำไม
สาบานว่ามึงควักจากกระเป๋า
ก็นี่ไงกระเป๋าเนี่ยมึงดูดีๆไอ้บ้าเฮ้ย
กระเป๋ามึงอยู่ตรงนี้เหรอ